เดือนกว่านี้มาแล้วครับดอกเห็นไหมติดดอกแล้วอย่างที่บอกให้ดูนะด้านล่างก็ติดแล้วนะครับดอกนี่นะครับนี่22 สิงหาคม 2565 สวัสดีครับวันนี้พามาดูเซียนท้อนะครับมีท่านหนึ่งถามมานะครับว่าเซียนท้อไปถึงไหนแล้วนะครับผมก็เลยอัปเดตให้ดูเลยนะครับนะปลูกไว้2ต้นนะในล้อยาง1ต้นล้อยางแก้มลิง1ต้นล้อยางนั้นผมถอนทิ้งไปละมันไม่โตดึงมาดูละรากมันขดนะครับส่วนตรงนี้ล้อยางแก้มลิงอันนี้เลี้ยงไว้3ปีกว่านะครับสุดท้ายก็ตายไม่รอดครับสาเหตุที่ตายเพราะว่าน้ำมันขังน้ำมันไม่ระบายนะครับ นะล้อยางแก้มลิงเนี่ยนะคือสาเหตุผมไม่อยู่ บ้านเนี่ยประมาณสัปดาห์หนึ่งนะไปที่ต่างจังหวัดนะครับ นะแล้ว ที่ผมไม่อยู่ในฝนมันตกพอกลับมาก็คือเราสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมต้นมันเหี่ยวๆก็เลยมาดูนึกว่าหนอนเจาะจริงไม่ใช่นะน้ำมันท่วมนะเนี่ยน้ำมันท่วมขังนี่เลยนะมันไม่ระบายนะครับสาเหตุที่ไม่ระบายก็อาจจะเป็นด้วยว่าดินนะเศษดินเศษวัสดุอะไรทั้งหลายเวลาเรารดน้ำไปแล้วเนี่ยมันไปอุดตันเพราะมัน3ปีกว่าแล้วไงนะครับแล้วจริงๆเนี่ยคือช่วงรอยต่อของระหว่างตัวกระบะปลูกนะล้อยางที่เราปลูกกับล้อยางที่เป็นแก้มลิงเนี่ยตรงช่วงรอยต่อน่ะมันจะเป็นช่องระบายน้ำได้ดีนะครับนะผมไม่ได้เอาเศษอิฐเศษกระเบื้องหรือเศษไม้ยัดเข้าไปตรงนั้นไงให้มันเป็นรูระบายได้ดีมากขึ้นไม่ได้ทำนะครับชะล่าใจไปหน่อยครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ นะกลับมาก็เลยไม่รอดครับตายไปแล้วนี่นะครับก็เสียดายอยู่นะเสียดายอยู่แต่เดี๋ยวกระบะตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปปลูกอย่างอื่นครับนะก็จะไปปลูกล้อยางแก้มลิงอย่างอื่นนะแต่ไม่เอาเซียนท้อละเซียนท้อตัวนี้ก็คือมีอีกหนึ่งต้นนะครับเป็นกิ่งตอนเดี๋ยวมาพาไปดูนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ระหว่างกล้วยนะเป็นร่องที่อยู่ระหว่างกล้วยนั่นเองนะที่ปลูกไว้1ต้นตัวนี้เป็นกิ่งตอน นะครับอันเนี้ยผมตอนไว้ตั้งแต่วันที่9เดือน10ปี63นะครับก็ไปตอนของญาตินะญาติของภรรยาตอน2กิ่งก็แบ่งเขากิ่งหนึ่งผมเอามากิ่งหนึ่งนะครับตอนวันที่9เดือน10ปี63 5เดือนนะครับกว่าผมจะตัดกิ่งตอนเอามาชำได้เพราะไปดันไปตอนช่วงหน้าหนาวไงนะครับมาก็เลยแบบประมาณ5เดือนเลยนะก็ตัดกิ่งตอนเอามาชำวันที่8เดือน3ปี64ครับ นะประมาณ5เดือนแหละนะครับกว่าจะได้ชำนะแล้วเสร็จก็คือผมปลูกไปเมื่อวันที่1เดือน7ปี65ประมาณสักเดือนกว่านะผ่านมาประมาณเดือนกว่าเองนะปลูกไปได้เดือนกว่าๆแค่นั้นเองนะครับก็รวมก็ตั้งแต่ที่ชำถุงดำเลยมาจนถึงวันที่ผมลงปลูกเนี่ยประมาณ1ปี4เดือน แต่ถ้านับตั้งแต่ไอ้ที่ตอนเลยเนี่ยบวกไปอีก5เดือนก็นั่นแหละครับประมาณปี9เดือนนับตั้งแต่ตอนเลยนะครับจนมาถึงลงปลูกเนี่ยประมาณปีกับอีก9เดือนนะครับประมาณนั้นแต่ที่ปลูกแล้วเนี่ยก็คือปลูกมาแค่เดือนกว่าๆแค่นั้นนะครับโอเคนะนี่มาดูครับ เนี่ยยอดใหม่นะยอดใหม่ที่เขาแตกออกมาตอนที่ลงปลูกตอนลงปลูกไม่มียอดนี้นะครับนะปลูกไปเรื่อยๆประมาณสักระยะหนึ่งเขาก็แตกยอดออกมาเนี่ยเห็นไหม ยอดแตกได้ดีครับโอเคเลยนี่เห็นไหมยอดด้านล่างแตกดีเลยก็แมลงก็กัดกินบ้างนี่เห็นไหม เริ่มออกดอกแล้วน่าจะดอกนะคิดว่านะมันตุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับไม่น่าพลาดนะครับนี่ เห็นไหม นะครับนี่ น่าจะเริ่มออกดอกแล้วครับ สำหรับต้นแม่ของกิ่งตอนเนี่ยมันออกลูกแล้วนะครับมันมีผลกินละออกได้รุ่น2รุ่นแล้วมั้งนะครับแล้วผมก็เลยไปตอนมานะเขาให้ตอนก็เลยอ่ะตอนก็ตอนครับก็ปรากฏว่าก็เอาลองมาปลูกก็โอเคนะปลูกลงดินเลยนะอันนี้ปลูกลงดินเลยขุดหลุมนะครับแล้วก็ให้ อะไรล่ะพื้นนะครับพื้นของหลุมเนี่ยนะครับนะขอบของหลุมเนี่ยเสมอกับปากของถุงเลยนะปากของดินอะนะปากของดินเดิมที่ในถุงที่ชำไว้เลยนะครับนะประมาณนั้น นะนี่ นะครับ โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะไปถึงไหน นะครับเพราะปลูกเดือนกว่านี้มาแล้วครับดอกเห็นไหมติดดอกแล้วอย่างที่บอกให้ดูนะด้านล่างก็ติดแล้วนะครับดอกนี่นะครับนี่ เห็นไหม นี่นะครับมีดอกแล้วแต่ก็คิดว่าถ้ามันจะติดผลยังไงก็คงจะยังไม่เอาไว้ครับเพราะมันเล็กเกินนะเลี้ยงไว้สักระยะก่อน นะครับต้องเป็นปีอะนะครับถ้ามันรอดถึงนั่นนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมเลี้ยงไว้ในถุงดำเนี่ยช้ำไว้ในถุงดำเนี่ยปีกว่านะปีกับอีก4เดือนประมาณนั้นนะถึงจะเอามาลงปลูกนะบางท่านก็อาจจะสงสัยทำไมนานจังมันต้องนานขนาดนั้นเลยเหรอไม่จำเป็นนะจริงๆนะมัน3เดือน4เดือนนี่ก็พอแล้วนะครับรากเดินดีๆเนี่ยนะครับก็เอาลงปลูกได้แล้วแหละสังเกตนะครับนะแต่นี่คือที่มันนานขนาดนี้นะครับปีกว่าเนี่ยกว่าจะได้ปลูกเนี่ยอยู่ในถุงมาปีกว่าเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีที่นะครับไม่รู้จะเอาปลูกตรงไหนดี นะไอ้ที่ปลูกตรงนี้ได้เนี่ยเพราะว่าผมรื้อดาวอินคาออกนะจริงๆตัวนี้มันเป็นร่องนะครับที่ปลูกดาวอินคานะครับที่ผมปลูกสลับแซมกับกล้วยอ่ะนะสลับกันอ่ะสลับแถวตอนนี้ก็โละดาวอินคาออกหมดก็เลยโล้นเกลี้ยงเลยครับนะดูสะอาดตามากนะครับตอนนี้ก็เลยเอาอะไรมาปลูกได้อีกเยอะครับอีกหลายอย่างก็เลยได้เซียนท้อตัวนี้มาลงตรงนี้นั่นเอง1ต้นนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับ นะพามาให้ดูแล้วครับสำหรับเซียนท้อนะครับเพาะเมล็ด2ต้นไม่รอดตายหมดแล้วก็เหลือกิ่งตอนตรงนี้โอเคครับ